สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกันเหมือนเดิมนะครับ กับ Gunpla Builder by A นะครับ วันนี้กันพลาที่ผมจะรีวิวให้ชมกันก็คือเจ้าตัวนี้ HG 1:144 Gundam Astaroth Origin นะครับ เป็นกันพลานะครับจาก Gundam Iron Blood Orphans นะครับ คือชอบสีแดงอยู่แล้วนะครับ มันเป็นกันดั้มที่สีแดง คือแดงทั้งตัวเลยนะครับ ผมก็ไม่พลาดที่จะซื้อมาต่อ สะสมแล้วก็ต่อให้ชมกันนะครับ คนขับคือกินทามะ <laughs> ไม่ใช่นะครับ ก็เป็นตัวละครใหม่ตัวหนึ่งในกันดั้ม Iron Blood Orphans นะครับ จุดเด่นของเจ้าตัวนี้ผมว่าก็คงเป็นมีปีกมันมีปีกนะครับ แล้วก็มีไอ้ตรงหัวไหล่ที่เหมือนอะไรอะ เหมือนใครเอากระเบื้องอะไรสักอย่างไปแปะเอาไว้นะครับ ก็ต้องมาดูนะครับว่าต่อเสร็จแล้วเนี่ยมันจะเท่เหมือนหน้ากล่องหรือเปล่านะครับ แล้วก็ตัวอาวุธมันก็แตกต่างจาก Astaroth ตัวเดิมพอสมควรไอ้นั่นจะเป็นดาบยาวใช่ป่ะไอ้นี่มันเหมือนขวานหรือมันเหมือนอะไรท่อนซุงอะไรสักอย่างหนึ่งนะก็ไม่รู้เหมือนกัน โอเคอ่ะก็เดี๋ยวมาดูว่าต่อเสร็จแล้วจะเป็นยังไงกับรีวิวนี้ครับ Gundam Astaroth Origin High Grade ไปชมกันเลย Yeah แกะแผงแกะกล่องมันออกมาดูแล้วนะครับสำหรับเจ้า High Grade Gundam Astaroth Origin ตัวนี้ แผงทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 6 แผงนี่เหรอ เฮ้ย โคตรน้อยเลย อันนี้แผง รวมๆใหญ่ๆนะครับ โครงในนะครับ แล้วก็ทั่วๆไป อันนี้คือโครงในล้วนๆเลยนะครับ ก็จะเป็น สีเทาๆดำๆนะครับ 6 แผง ก็น้อยสมกับไฮเกรดดีนะครับ คือชิ้นส่วนมันก็ดูไม่เยอะด้วยนะฮะ ก็เดาว่า ใครที่อยากหากันพลาไฮเกรด ที่ต่อง่ายๆ ผมว่าตัวเนี้ย ก็น่าจะเข้าข่ายนั้นเลย เพราะว่าผมดูผ่านๆแล้วนะชิ้นส่วนน้อยๆนะครับ แล้วก็ ไม่น่าจะมีอะไรสลับซับซ้อนในการต่อมากมายนะครับสำหรับสติกเกอร์ก็ เป็นสติกเกอร์ ธรรมดานะครับ ก็ให้มาเท่านี้ เห็นป่ะ ก็เยอะกว่าขนาด1:100ของกันดั้ม Iron Blood Orphans บางตัวนะ มีตั้ง8ชิ้นนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวมาต่อกันนะครับ คิดว่าคงใช้เวลาในการต่อไม่นานเท่าไหร่นะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ ดูแล้วไม่น่ายาก ก็เดี๋ยวไปต่อกันเลย หัวมันเท่ดีนะ เห็นแล้วแบบนึกถึง Super Robot อะไรประมาณนั้นเลยอ่ะ โดยเฉพาะตรงคางที่ยื่นออกมาไอ้ส่วนสีขาวๆเนี่ย ผมว่ามัน ไม่รู้ดิ เท่ดี ข้อแตกต่างอย่างหนึ่งที่ เป็นเรื่องที่ชัดเจนมากๆสำหรับกันพลา high grade นะครับ กับกันพลาเกรดอื่นๆที่มันแพงขึ้นของ Bandai ก็คือเรื่องของการแยกสีพลาสติกนะฮะ อย่างเจ้าตัวเนี้ย อันนี้เป็นช่วงแขนของ กันดั้ม Astaroth Origin นะฮะ ตรงเนี้ย จริงๆแล้วมันต้องเป็นสีเทาอ่อนๆนะครับ แต่ว่า คือเขาก็ไม่ได้แยกสีมาให้ไง คือมันก็ หล่อพลาสติกมาเป็นชิ้นเดียวไปเลย ดังนั้นวิธีแก้ของ ทางผู้ผลิตนะครับ ก็คือให้สติกเกอร์มาแปะ นะครับ ซึ่งพอแปะแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ คือผมบอกเลยว่าผมโคตรเกลียดวิธีนี้ของ Bandai เลย <laughs> คือแปะไปแล้วมันไม่สวยนะครับ คือเนี่ยแปะไปแล้วมันจะแบบแปลกๆ มันจะมีรอย สติกเกอร์ที่เพเยอขึ้นมานะครับ แต่ คือเราก็เข้าใจทางผู้ผลิตนะว่าเจ้ากันพลาแบบ high grade เนี่ย มันเป็นกันพลาที่ราคาไม่แพงนะครับ ก็ไม่ได้บอกว่าถูกนะ คือไม่แพงเทียบเท่ากับเกรดอื่นดังนั้น เขาก็ต้องหาวิธีลดต้นทุนของเขาอะเนาะ ก็คือไม่แยกสีมาให้มันเยอะแยะมากมายนักนะครับ ก็ให้สติกเกอร์มาแปะ นะครับ หรือถ้าคุณไม่อยากแปะสติกเกอร์ คุณก็ต้องไปพ่นสีเอาเอง หรือทาสีเอาเองนะครับ เป็นหุ่นผู้ดี ต้องขัดรองเท้าหน่อย ทา ไอ สีทามิยาพาเนลไลน์ลงไปแล้ว ลืมเช็ดออก มีรูขี้อยู่ข้างล่างด้วย โอเค ผมก็ต่อเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ High Grade Gundam Astaroth Origin นะครับ สีแดงแปรดเลย แต่ว่าผิวพลาสติกเนี่ย มันไม่ได้แดงแบบเงานะ คือมันจะแดงแบบ แดงด้านๆนะฮะ ก็ คนละแบบกับ RG ชินันจูนะครับ ตัวนั้นก็จะเงาวับไปเลย ตัวนี้จะด้านๆ ก็เดี๋ยวมาดูฟอร์มรวมๆกันนะครับ ผมว่าเจ้าตัวเนี้ย ก็ใช้ได้นะ ก็โอเคนะ คือแบบในแบบ high grade เนี่ย คือ detail มันไม่ได้แบบว่าดู ยิบยิบอะไรมากมายนะครับ แต่ว่า ดูโอเคนะครับ คือเท่นะครับ อาจจะมีอะไรบางอย่างที่ ขัดอกขัดใจบ้าง ถ้าซูมเข้าไปดูใกล้ๆนะครับ แต่ว่าถ้าดูไกลๆดูผ่านๆเนี่ย มันก็ถือว่าเป็นกันพลาในขนาด 1:144 ที่เท่เลยทีเดียวนะครับ อันนี้ยืนธรรมดาก็ยืนได้ปกตินะครับ ติด backpack อยู่ข้างหลังนะครับ ไม่ล้มไม่ โอนเอ็นไม่อะไรนะฮะ คือช่วงนี้คือต่อเสร็จใหม่ๆพวกข้อต่อตามข้อเท้าอะไรพวกนี้กับหัวเข่ามันก็ยังแน่นอยู่นะครับ ดังนั้นมันก็จึงไม่มีปัญหาด้านการยืดนะครับ ยังไม่โยกเยกอะไร ตรงเนี้ยที่ดูใหญ่ๆเป็นจุดเด่นหน่อยนะครับ ก็ติดอยู่ตรง หัวไหล่ทั้งสองข้างนะครับ ข้างหลังก็จะเป็น backpack ที่เป็นเหมือนยาน ความแตกต่างก็ชัดเจนเลยก็คือเรื่องสีสันนะครับ แต่จุดหนึ่งที่ผมสังเกตก็คือ ของ Origin เนี่ย Astaroth Origin เนี่ย เกราะตรงช่วงหน้าอกตรงเนี้ยนะครับ กับช่วงหลังเนี่ย กับเกราะช่วงหลังเนี่ย แผ่นเป็นแผ่นๆ เดี๋ยวต่ออันนี้ออกก่อน เคลียร์หลุดมาทั้งอันเลย คือที่ผมกำลังจะบอกก็คือไอ้เกราะตรงเนี้ยที่ติดกับด้านหลังกับด้านหน้าของตัว Astaroth Origin เนี่ย มันเป็นแบบไม่เชื่อมต่อกันนะครับ เนี่ยเห็นปะ คือมันจะเป็นเกราะชิ้นเนี้ย เนี่ยชิ้นเนี้ย คือ หน้าตัดนี่แบบตรงลงมาเลยนะครับ แล้วเราก็ติดเข้าไปอย่างนี้ คือส่วนตัวผมมอง มันดูเป็นการออกแบบที่ค่อนข้างมักง่ายยังไงก็ไม่รู้นะ เห็นไหม คือมันติดเข้าไปแล้วแบบ คือมันไม่มี เกราะข้างหน้าข้างหลังมันไม่มีอะไรมาต่อกันนะ ซึ่งมันก็ดู ขัดใจผมนิดหน่อยนะฮะ แต่ว่ามันก็ ไม่ได้ดูแย่อะไรมากมาย อ้าว หักเลย พระเจ้าช่วย ผมทำแม่งหักซะละ บัดซบจริงเลย กูตินิดหน่อยแม่งหัก หักประชดเลย เดี๋ยวกาวหยอดเอา ขี้งอนไม่ได้ ทำหักไปแล้วเรียบร้อยนะครับ สำหรับ ส่วนตรงสีขาวนะครับ ดึงออกมาเมื่อกี้เรียบร้อยเลย เป็นรอยด่างพร้อยในจิตใจคนต่อกันพลามากเลยนะเนี่ย แม่ง ต่อกันพลาแล้วทำหัก นี่ครั้งแรกเลยนะ ที่ผมต่อกันพลารีวิวแล้วทำชิ้นส่วนหักเนี่ย อัพเซตเลยกู นะฮะ <laughs> ก็แหว่งแหว่งไปอย่างนี้แล้วกันเนาะ Astaroth Origin I'm sorry so sorry ส่วนตรงหัวไหล่เนี่ยมันก็ ยืดหยุ่นนะครับ หมุนได้อิสระเพราะตรงนี้มันเป็นจอยกลมๆนะครับ มันจะหักอีกไหมเนี่ย อย่าหักนะเว้ย นะครับ มันก็จะเป็นจอยกลมๆอย่างนี้เสียบเข้าไป นะครับ แล้วมันก็หมุนได้ 360 องศานะจ๊ะ ช่วงขาของ Astaroth Origin เนี่ยผมชอบนะ คือมันดูใหญ่ๆหนาๆถึกๆดีนะครับ ก็ เลยทำให้กันพลาตัวเนี้ย ถ้าถามผมนะ มันค่อนข้างที่จะ ช่วงขาเนี่ยมันจะดูแน่นกว่าตัว Astaroth ตัวเดิมนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่า มันสีแดงก็ได้นะ คือผมว่าสีแดงมันทำให้ตัวกันพลามันดูเด่นขึ้นมานะครับ แต่ว่าช่วงเอวเนี่ย ก็คือด้วยความที่มันเป็นโครงในเดียวกันนะครับ มันก็เลยแบบ เป็น ชิ้นเดียวอะดูจากตรงเนี้ยมันบางมากเลย เห็นไหม เนี่ยมีแค่นี้แหละ ก็อย่างที่ผมแซวเจ้าบาบาทอสไปอะนะครับ ถ้ามันเป็นการสู้กันโดยหุ่นยนต์เนี่ย เอาดาบฟันทีเดียวแม่งขาดครึ่งตัวแล้ว คือตัวนี้แบบบางมาก เป็นเหมือนเหล็กท่อนเดียวเสียบเอาไว้ตรงกลางนะครับ เพื่อค้ำจุนชีวิตเอาไว้นะฮะ ก็ตรงนี้เปิดออกมาได้เปิดอย่างนี้ทั้งสองข้างนะครับ เอาไว้ร้อนๆก็ใช้เป็นพัดไปนะฮะ ผมชอบรองเท้าของมันนะ แม่งเหมือนรองเท้า วิ่งของ Reebok รุ่นหนึ่งมากเลยอะที่ผมเคยอยากได้อะคือมันเป็นรองเท้าที่แบบมีตุ่มๆอย่างเงี้ย แล้วของ Astaroth Origin ก็เป็นอย่างนั้นเลยนะครับ มีตุ่มๆอยู่ข้างหลัง เหมือนปลาหมึกดีนะครับ วิ่งแล้วหนึบมาก พวกวิ่งตามเทรลอะไรพวกเนี้ยเนาะ ไอตัวนี้ก็คงจะ มาแนวๆนั้นมั้ง ไอนี่สู้ในเมือง ส่วนไอ้นี่ เหมาะกับการสู้บนภูเขานะครับ อาวุธของมันก็ติดไว้ที่ข้างๆนี้ได้นะครับ อย่าหักนะเว้ย อุ๊ปส์ ไฮเกรดนี่ชิ้นส่วนมึงหักง่ายมากเลย เกี่ยวไหมเนี่ย ของถูก จัดท่าดีๆ เดี๋ยวงอนกูอีก นี่ มันเอามาประกบกันได้ คืออาวุธหลักๆของมันนะมี2ชิ้นก็คือดาบนะครับ ดาบยาว สีแดงแปรดเลยนะครับ ซูมสิโว้ย บัดซบ นี่ก็ไปเป็นดาบยาว สีแดงนะครับ ก็ไอเนี้ย จริงๆแล้วคือมันคือฝักดาบนะครับ แต่ผมว่ามันเอาไว้ใช้ทุบได้อะคือไอ้ดาบเนี่ยแบบดูแล้วมัน ป๋องแป่งมากอะเนาะเด็กเล่นน่ะ กูว่ามึงเอาไอ้เนี่ยฝักดาบเนี่ยทุบหัวไปเลยดีกว่า ทีเดียวตายแน่นอน แม่งหนาและดูหนักมากนะฮะ มีดาบนะครับ แล้วก็มีปืนนะครับ เป็น ปืนลูกโม่ ใช่ไหม ก็ detail ก็ไม่ได้เยอะแยะอะไรนะฮะ แต่ว่าก็พอดูได้แหละนะครับสำหรับปืนนะครับ ก็ตรงปืนเนี่ย มือของเจ้า Astaroth Origin เนี่ย มันให้มาคู่หนึ่งคือที่ติดอยู่นะครับ เอาไว้เสียบดาบเป็นมือกำหมัดมีรูนะครับ ส่วนอันเนี้ย ก็ให้มาแถมอีกอันหนึ่งเป็นหนึ่งข้าง คือรวมแล้วมีมืออยู่3ชิ้นนะครับ เป็นมือกำเหมือนกัน แต่อันเนี้ยเอาไว้ถือปืนโดยเฉพาะ เพราะว่า ตรงจอยตรงเนี้ยมันองศามันจะเอียงลงมานิดนึงนะครับ เห็นปะมันจะเอียงลงมา จะเอียงเอาไว้ถือปืนและมือมันจะได้อย่างนี้ เพราะถ้าตรงๆเนี่ยมันจะติดไอ้แขนมันนะครับ ก็วิธีก็เสียบเข้าไปตรงนี้แหละ นะครับ ก็ถอดตัวเกราะตรงนี้ออกมาตรงมือนะครับ แล้วก็มาติด แค่นี้เองปึ๊บ ก็ได้แล้วนะครับ จะเป็น มือถือปืน คือตอนขยับพวกแขนอะไรพวกเนี้ย ผมว่า <laughs> ไอตัวไอแผ่นๆเนี้ยมันก็ทำให้การขยับมันค่อนข้างลำบากนิดนึงนะฮะ แล้วก็เอาจริงๆคือมันดูเกะกะนะครับ แล้วก็ไอตัวไอดาบเนี่ยดาบยาวๆเนี่ย พอติดไว้ข้างตัวแล้วเนี่ย ตรงเอวเนี่ย มันก็ทำให้มือเนี่ย มันก็ต้องกางออกนิดนึงใช่ป่ะล่ะ เพราะว่าแขน เอ้ยไม่ใช่แขน คือตัวดาบมันนะใหญ่นะครับ มันก็จะไปติดไอ้ช่วงมือแขนซ้ายนะครับ ทำให้ไม่สามารถ เอามือลงไปแบบอยู่ข้างกายแบบตรงๆได้นะครับ ก็ต้องยกขึ้นมานิดนึงนะฮะ ถ้าดูตามใบต่อเนี่ยเราจะเห็นว่าเนี่ยชิ้นส่วนตรงเนี้ย คือตรงไอ้แผ่นๆเนี่ยตรงข้างหลังตรงเนี้ยมันจะมีเป็นสีดำๆนะครับ คือของจริงมันก็คงจะเป็นสีดำอะฮะตามต้นแบบที่เขาออกแบบไว้นะครับ แต่ว่าตัวกันพลาเนี่ย มันไม่มีนะ เนี่ยเห็นป่ะไม่มี คือ ก็ต้องไปทำสีเองนะครับ ก็ทาสีหรือพ่นสีไปนะครับ ตามที่ skill ของคุณสามารถ หรือว่าถ้าขี้เกียจก็ไม่ต้องทำก็ได้นะครับ ก็ สติกเกอร์ไม่มีแถมมาให้นะ ก็ไปทำสีเอาเองนะครับ ตรงปีกนี่ก็เหมือนกัน ไอ้ข้างหลังนะครับ ตรงนี้ก็เป็นดำๆ แต่ของจริงมันก็ไม่มีนะครับ มันก็แดงอย่างเดียวนะครับ เพราะมันขี้เกียจแยกพลาสติกมาให้นะครับ ก็ทำใจเนาะ กันพลาราคาไม่แพงนะครับ ก็ทำใจเรื่องการแยกสีไป เดี๋ยวมาดูวิธีการถือดาบของเจ้าตัวนี้ นะครับ มันคืออะไรเนี่ย มันคือปัจแจหรือเปล่าเนี่ย เกิดใครมีปัญหาอะไรกูก็ mechanic ไว้ก่อนอะซ่อมได้นะครับ เรียบร้อย นะครับอันนี้ก็ จะเป็นท่าแบบ ถือ ดาบแล้วก็ฝักที่มันให้มาพร้อมๆกันนะครับ ก็จับถอดมือแล้วก็เสียบเข้าไปนะครับ มันก็จะมีที่จับให้ประมาณนี้ มันไม่เหมือนประแจจริงเนาะ <laughs> อาวุธแต่ละอย่างของไอการ์ตูน Iron Blood Orphans นี่มึงงานช่างมากเลยอ่ะ นะครับ ทั้งคมแฝกทั้งอะไรของแม่ง เต็มไปหมดเลย ค้อนเคิร์นนะครับ คือเหมือนแบบ คนออกแบบเดินเข้าไปในโรงรถอ่ะ หรือว่า อะไรสักอย่างหนึ่งอะที่มันกำลังซ่อมเสริมอะไรสักอย่างแล้วแบบไอ้นั่นก็น่าจะมาเป็นอาวุธไอ้นี่ก็น่าจะมาเป็นอาวุธเนาะก็ประมาณนั้นไอ้นี่ก็เอาประแจมาเป็นอาวุธนะครับ ขยายใหญ่ขึ้น เท่ไปอีกแบบ ยังไงล่ะ เห็นไหมก็เท่ดีนะกางปีกแล้วก็เท่ดี นะครับ ก็จะประมาณนี้ ใช้ได้อยู่ คือ เป็น high grade ในราคาที่ไม่แพงมากนะครับ ไอ้กันพลา high grade ในของ Iron Blood เนี่ยมันค่อนข้างถูกอยู่แล้ว ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมคิดว่า ใช้ได้เลยนะครับ ใช้ได้ใช้ได้ อ่ะว่าถึงบทสรุปของเจ้า Gundam Astaroth Origin ตัวนี้นะครับว่าเป็นยังไง ผมสรุปสั้นๆนี้เลยก็แล้วกัน ว่า ผมชอบมันมากกว่า Gundam Astaroth ตัวแรกนะครับ เพราะอะไร หนึ่ง อันนี้ จะเรียกว่าอคติส่วนตัวเพราะมันเป็นสีแดงนะครับ ผมชอบสีแดงแค่นั้น จริงๆนี่ก็เป็นจุดหนึ่งที่ชนะเลิศแล้วนะครับ แต่นั่นคือเรื่องของความเห็นส่วนตัว แต่สิ่งที่ทำให้ผมชอบเจ้า Origin เนี่ย มากกว่า Astaroth ตัวแรกเนี่ยก็เพราะว่า มันมีความ แน่นของพวกชุดเกราะนะครับ แล้วก็ชิ้นส่วนอะไรเงี้ย คือเรารู้สึกว่า คือจาก Astaroth ตัวเดิมผมรู้สึกว่า มันโปร่งๆไปหน่อยนะครับ โดยเฉพาะช่วงแขนช่วงขาอะไรเนี้ย เมื่อเทียบกันแล้วเนี่ยของ Origin เนี่ยมันจะดูหนากว่านะฮะ อย่างที่ผมเปรียบเทียบดูว่าAstaroth ตัวแรกมันเหมือน หุ่นที่เอาไว้สู้ในเมืองอะ แต่ Origin เนี้ย มันเหมือนแบบ หุ่นที่เอาไว้สู้ ใน field ข้างนอกอะที่ไม่ใช่ในเมืองอะถ้านึกใครเคยเล่นเกม Super Robot ใช่ป่ะโคตรชอบเลย คือ Origin จะสู้พวก field พวกภูเขาทะเลทรายอะไรพวกนั้นน่ะซึ่ง รูปร่างมันจะเหมาะมากนะครับ ดูจากการออกแบบเท้าที่แบบเป็นปุ่มตะปุ่มตะป่ำเป็น เหมือนปลาหมึกอะหนวดปลาหมึก ผมก็ไม่รู้ว่าเขาคิดอย่างนั้นหรือเปล่านะ แต่ผมรู้สึกว่า มันออกแนวแบบลุยๆอ่ะลุยๆมากกว่าตัว Astaroth ตัวแรกนะครับ แล้วพอมีปีกมีอะไรพวกนี้มียานมีปีกเนี่ยมันก็ทำให้ตัว Origin เนี่ยมันดูน่าสนใจมากขึ้นนะครับ แล้วก็ราคาแพงขึ้นกว่า Astaroth ตัวแรกนะครับ ด้านอาวุธเนี่ยตัวดาบมันก็โอเคนะคือทำเป็นที่เสียบมาในฝักคือไอตัวที่เหมือนประแจที่ผมเรียกใช่ไหมมันเป็นฝักดาบคือตอนแรกเราไม่รู้ไง พอมานั่งต่อถึงอ๋อมันเป็นที่เก็บดาบนะครับ ซึ่งก็เท่ดีนะครับ แล้วก็อันนี้ไม่เกี่ยวนะไอ ตัวนี้ผมเอามาจาก Astaroth ตัวแรกนะครับไอดาบยาวตัวนี้เอามาเสียบเล่นๆดูเสียบได้นะครับ แล้วก็ปืนเนี่ยปืนก็โอเคก็คือมีอาวุธมาให้2อย่างก็คือมีดาบกับปืนใช่ป่ะล่ะนะฮะช่วงขาเนี่ยรองเท้าอะไรพวกนี้ผมชอบมากเลยนะครับ ปีกที่ติดมาให้ก็โอเค แม้ว่า มันจะแบบไม่ได้ดูอลังการดูสวยเวอร์อะไรคือมันดูแข็งๆอะแข็งๆแบบ high grade เข้าใจไหมคือ high grade มันเป็นกันพลาราคาไม่แพงมากที่แบบเขาคงไม่ใส่รายละเอียดอะไรมาเยอะแยะอยู่แล้วล่ะ แต่ว่ากับ Astaroth Origin ตัวเนี้ย ผมว่ามันโอเคนะ คือโอเคในระดับ high grade ซึ่ง มันก็คุ้มกับราคาด้วยคือราคามันก็ไม่ได้แพงใช่ป่ะ กันพลาในตระกูลไอ Iron-Blooded Orphans เนี่ยระดับ high grade ไม่ค่อยแพงอยู่แล้ว แล้วตัวเนี้ยผมว่าค่อนข้างที่จะมีรายละเอียดเยอะกว่าหลาย ๆ ตัวด้วยซ้ำนะครับ ลูกเล่นก็ ไม่ได้เยอะอะไรมากมายนะครับ แต่ว่าก็ไม่ถึงขนาดไม่มีอะไรเลยจนแบบ ซื้อมาต่อเสร็จแล้ว โชว์ท่าธรรมดาก็ไม่ถึงขนาดนั้น คือมันก็มีอะไรให้เล่นมีbackpack ที่สามารถพับขึ้นมาเป็นปีกเป็นยานได้อะไรประมาณนั้นนะฮะ ปืนกับดาบก็ประกบติดกันได้ ผมเลยมองว่าตัวนี้มันเป็นอีกตัวหนึ่งที่ มีอะไรให้ทำพอสมควรนะครับ คุ้มกับราคาของมันว่างั้นเถอะนะฮะซื้อมาแล้วต่อก็คงไม่เสียดายตังค์นะมันก็เท่ดีนะครับ แล้วก็ ถ้าใครซื้อ Astaroth ตัวแรกมาแล้วเนี่ย แล้วลังเลอยู่ว่าจะซื้อตัวนี้หรือเปล่า ดีหรือเปล่า ผมบอกได้เลยว่า ก็ควรจะซื้อนะ เพราะว่ามันจะได้เข้าคู่กันและอีกอย่างเนี่ยเจ้าตัวเนี้ย ผมว่ามันเหมือนฝาแฝดของ Astaroth ตัวแรกอะ่ะ คือมัน มันเป็น Astaroth ที่พัฒนาขึ้นมาอีกระดับหนึ่งและดูดีกว่าด้วย โอเค ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามกันพลารีวิวของผมนะครับ จนจบคลิปนี้นะครับ แล้วก็ เช่นเคยนะครับ ฝากกดไลค์ผมด้วยที่ตรงนี้นะครับ และคนที่เข้ามาใหม่ก็ subscribe ได้ที่ตรงนี้นะครับ เพื่อติดตามการรีวิวกันพลาใหม่ๆ เรื่อยๆ ให้ดูนะครับของผมเป็นประจำนะครับ โอเค ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะครับ แล้วก็ชอบเจ้า Astaroth Origin เหมือนที่ผมก็ชอบมันเหมือนกันนะครับ เพราะมันสีแดงนะครับ โอเค สวัสดีครับ บ๊ายบาย